สวัสดีครับ พบกับลุงเอ็กพาแซ่บคือเก่านะครับ เมื่อนี้ลุงเอ็กพามากิน ผลไม้ตามฤดูกาลครับผม เป็นผลไม้ที่ ใครที่เคยเป็นเด็กๆนะครับ เชื่อว่าทุกคนต้องเคยเป็นเด็กมาครับผม <laughs> เป็นผลไม้ที่สมัยก่อนนะครับเป็นเด็กๆถ้าได้กินนี่โอ้โห น้ำตาแทบไหลครับผมสุดซึ้ง นี่ครับ มันก็คือ บักเล็บแมวครับผมโอ้ยไม่ใช่ครับผม ตะขบนะครับ นี่ครับ เป็นผลไม้ชั้นเยี่ยมนะครับตอนสมัยเป็นเด็กๆสมัยก่อนอดอยากมากครับผมไม่มีผลไม้กินเนาะ อ่าทุกวันนี้ก็ยังอดอยากเหมือนเดิมครับผม <laughs> หวานเจี๊ยบ เยอะมากครับ เต็มต้นเลยครับ พอดีลุงแอ๊กจะมาใส่ปุ๋ยมะพร้าวนะครับ ที่โรงเรียน ก็ แวะกินซะหน่อยครับผม ออกเมื่อไหร่กินเมื่อนั้นครับผมอร่อยมาก เอา น้องเกดนั่งทำอะไรเนี่ย นี่ครับปุ๋ย ปุ๋ยคอกเดี๋ยวไปใส่ต้นมะพร้าวครับผม ยังไม่ได้ตัดหญ้าก็จะรกๆหน่อยนะครับ อืม อร่อยครับ หลายครับพี่น้องเอ้ยเต็มต้นอยู่ บรรยากาศดีครับผม เดี๋ยวไปใส่ปุ๋ยมะพร้าวก่อนครับ เยอะมากครับผม โอ้หวานครับพี่น้องเอ้ย เต็มต้นอยู่พี่น้องเอ้ย หวานหวานแซ่บ ครับ มุมเลือดรดคำเดียว อือหือ นี่ก็จะเป็นต้นมะพร้าวนะครับ มะพร้าวน้ำหอมนะครับ อ่ายังไม่ตัดได้ตัดหญ้านะครับ อ่ามันก็จะรกๆหน่อยครับผม เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยขี้วัวไปก่อนครับผม เดี๋ยวค่อยมาพรวนดินวันหลังครับ พาเดินชมธรรมชาติไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ผักบุ้งครับผม ที่นี่ไม่ใช้สารเคมีนะครับ เก็บกินได้ครับผม เต็มคลองเลยครับผักบุ้ง ถึงนู่นแล้วครับ อ่าอันนั้นก็จะเป็นไผ่บงครับผมเพิ่งปลูกนะครับ ก็มีหน่อแล้วครับ แต่ว่ายังไม่เก็บเพราะว่ามันยังกอมันยังเล็กอยู่
หมดแล้วเล็บ
อ่านี่ครับคนใส่ปุ๋ยนะครับ
หมดแล้วเล็บกู
<laughs> ไม่ได้เอาที่ตากมา เอ๊ะเดี๋ยวค่อยไปล้าง อื้อหือแค่นี้ แค่ขี้วัว กลัวอะไร ใส่รอบๆต้น อย่าไปโปะอย่างนั้นนี่หนู อ่า ใส่วัว ใส่รอบๆต้น เออ นั่นแหละ พอแล้วจ้า เดี๋ยวมันเค็ม ไป เดี๋ยวไปต้นต่อไปครับผม ใส่ปุ๋ยมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ปุ๋ยขี้วัวใส่รอบๆต้น อย่าไปใกล้มากเกดโอเค อีกหน่อย อีกหน่อย เดี๋ยวความเค็มไม่พอ
น้ำพักเปรี้ยว
โอเค เดี๋ยวใส่แล้วก็จะเปิดน้ำนะครับ มีสายที่ว่าต่อน้ำไว้เรียบร้อยครับผม สาย พี อี ใส่หัวผีเสื้อนะครับ เป็นน้ำกระจายนะครับใส่ปุ๋ยครับหญ้ายังไม่ได้ตัดพี่น้องรกหน่อย อันนี้ก็เพิ่งปลูกครับ อันนี้ที่ทำงานที่โรงเรียนครับผม ปลูกมะพร้าวด้วยนะครับ เพื่อให้เด็กๆ ได้เรียนรู้การเกษตรครับผม ที่โรงเรียนเรามีทุกอย่างนะครับ มีเกษตร มีสวนเกษตร มีโคกหนองนาครับผม เยี่ยมครับผม เดี๋ยวใส่ปุ๋ยต่อครับ โอ้ที่ตากก็ไม่ได้มา มาตากมาใส่รอบๆโคนต้นนะครับ ใส่ใกล้ต้นมากเดี๋ยวมันจะเค็มไป แต่ก็อยู่ที่เราใส่ปุ๋ยแล้วครับ ใส่เยอะใส่น้อย โอเคครับ อ่าตอนนี้ลุงแอ๊กก็ใส่ปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปเปิดน้ำกันนะครับ ใช้ท่อ พี อี เจาะนะครับ เจาะเป็นรูให้น้ำไหลครับ แล้วก็ใช้ไดโว่ ปั๊มขึ้นมาครับผม นู่นแหละครับ ถึงป่าไผ่เลยครับผม ต่อท่อยาวไป โอ้โห สารพีพี่น้อง พักการจอง มีเยอะแยะเลยครับนู่น ผักบุ้งก็เยอะ ไปเปิดน้ำกันเลยครับ นี่ครับต้นมะพร้าวน้ำหอมครับ ปลูกไว้บน คันแก้มลิงนะครับ นี่ครับติดตั้งด้วย ไดโบนะครับใช้เบเกอร์ยกอย่างเดียวครับผม นี่ก็จะรกๆหน่อยนะครับ ยังไม่ได้ตัดหญ้าครับผม นี่ครับก็จะต่อ พี อี มาแล้วก็เจาะนะครับ ใส่หัวผีเสื้อนะครับ น้ำก็กระจายครับผม แต่ส่วนมากนะครับ มันจะ มันจะตันครับผม เพราะมันเป็นน้ำคลองนะครับ น้ำคลอง ผักบุ้งไหลครับพี่น้องเอ้ย ส่วนมากมันจะตันนะครับ เนี่ยหัวผีเสื้อ มันจะมีพวกขี้เยื่อครับผมที่ดูดน้ำขึ้นมา มันมาจุกรูแล้วมันก็จะตันครับ นี่ครับ ถ้ามันตันก็ต้องถอดออกครับผม คือแก้ปัญหา คือต้องถอดออกนะครับ แล้วก็เอาหินหรือเอากระเบื้องอะไรวางทับไว้ครับ ถ้าไม่ทับมันก็จะพุ่งอย่างนี้นะครับ <laughs> ก็ต้องเอาทับไว้ครับผม หินทับไว้ อย่างนี้ เออ ให้มันโดนต้นมะพร้าวอยู่นะครับ เนี่ยปัญหาของการใช้น้ำคลองครับ ถ้าเราใช้สาย พี อี ด้วยปั๊มนะครับ มันจะมาจุกรูครับผม ถ้าเราใส่ตัวผีเสื้ออันเขียวๆ ที่ลุงแอ๊กถ่ายให้ดูตะกี้ครับผม นี่แหละครับ ก็จะยาวไปครับผม แบบนี้มันมีประโยชน์นะครับ เราไม่ต้องมาวิท น้ำ รดต้นมะพร้าวนะครับ เราไม่ต้องมาเสียเวลา เราแค่ยกเบเกอร์ขึ้นได้เลยครับผม นี่ครับ หัวผีผีเสื้อครับผมเป็นอย่างเงี้ย แต่มันชอบชอบตันครับผม อ่าหัวในตันแล้วก็ดึงออกครับผม เอาหินทับ นู่นแหละครับ ก็ยาวไปนู่นแหละครับ ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยครับผมก็เปิดน้ำ รอบเย็นอีกรอบนึงนะครับ ให้ปุ๋ย ละลายซึมซับ อย่างเงี้ย หินทับไว้ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นแก้มลิงนะครับ แก้มแก้มลิงเวลาฝนตกนะครับ น้ำจะไม่ท่วมโรงเรียนนะครับ เป็นที่โรงเรียนที่ลุงเอ็กทำงานอยู่นะครับ ลุงเอ็กก็คอยดูแลนะครับ เป็นคนสวนนะครับ คอยดูแล ต้นไม้ คอยตัดหญ้า ก็ทำเรียกว่าทำแทบทุกอย่างครับใน โรงเรียนนี้นะครับ นู่นนะครับก็ยาวไปนู่นละ น่าจะรอดนะครับ ผมมีน้ำ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจครับผม คลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆน้องๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม จากลุงเอ็กพาแซ่บ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ จากใจครับผม สวัสดีครับ